ครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำเทคนิคการปาลูกดอกนะครับ ก็คือ มันจะมีอยู่สิบห้าลูกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีสามแถว สมมติว่าตัวนี้เป็นแผงปาโป่งนะ ประมาณนี้นะครับ เวลาเราปานะครับ ผมแนะนำให้เล็งลูกนี้ก่อน ทำไมถึงเล็งลูกนี้เหรอ ก็คืออย่างสมมติเราเล็งลูกนี้ ถ้ามันโดนฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ มันก็จะมีโอกาสเป็นเป็นเป้าใหญ่ อย่างสมมติว่าเราปาโดนลูกนี้เลย ปาป้างแตกไป มันก็จะเหลือสามลูกติด คือมันจะเป็นเป้าใหญ่ ถ้าเกิดเราปาโดนลูกนี้ มันก็จะเหลือสองข้าง ลูกฝั่งละสอง มันก็จะเป็นเป้าเล็ก ก็คือให้เราไปเล่นแถวใหม่ แถวบนหรือแถวล่างนะครับ อย่างลูกบนปาไปให้เล็งใส่ลูกนี้เหมือนกัน ถ้าโดนลูกนี้ มันก็ยังยังจะเหลือสาม มันก็จะเล่นง่าย เหลือสามลงใต้ สมมุติผมไปปานะครับ บางทีผมก็จะปาลูกแรกผมจะเล็งใส่แถวบน ลูกที่สองจะลงเล็งใส่แถวกลาง ลูกที่สามจะเล็งใส่แถวล่าง ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดใครถนัดมันนะครับ เวลาเล่น คนที่ไม่มีลูกดอกครับ แนะนำให้ใช้เป็นปากกานะครับ ปากกามัดตะปูใส่ก็ได้ ผูกตะปูใส่ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเป็นเอาผ้าเทปนะครับ เทปพันก็ได้ เดี๋ยวผมจะมาลองปาให้ดูนะครับ จับอย่างนี้นะ เวลาปามือใหม่อย่าอย่าไปปาอย่างนี้นะครับ อย่าไปเพิ่งปาอย่างนี้นะ มันค่อนข้างยาก ผมแนะนำให้ฟาดมาข้างนี้นะครับ ฟาดไปอย่างนี้เลย ฟาดแรงๆ ออกออกข้างๆนี้ ปาแนวข้างไป ตอนปล่อยให้มันอยู่ประมาณนี้ ลูกดอก มันจะมาอัตโนมัติเลยนะครับ ปาแรงๆมาเลย อย่างชำนาญแล้วค่อยปาอย่างนี้ เหมือนผม นี่ อย่างนี้มันจะปายากกว่านะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกล มันมันบังคับลูกยาก ถ้าเกิดเราปาใหม่ๆ ไม่แนะนำให้บังคับลูกนะครับ ก็คือปามั่วกว่า แต่ความมั่วของเราก็คือ จะต้องเอาปลายลูกดอกนะครับ ให้ปัก ปักลูกโป่ง ถ้าเราปาแรงยังไง ถึงข้างเข้ามันก็ไม่แตก ตูดเข้าก็ไม่แตกนะครับ อย่างไปปาลูกดอก เราต้องให้ปลายมันเข้าก่อน โอกาสแตกมันจะสูงนะครับ ปายังไงให้ปลายมันเข้า ก็จับอย่างนี้ ปาแรงๆนะครับ ออกข้างๆไง ครับอย่างนี้ ประมาณนี้ครับ เสียบอยู่นะครับ ปักอยู่นะ แต่มันไม่เสียบ เป็นกระดาษลังนะครับ อ่า ครับผมลองฝึกกันดูครับ